อ่าครับสวัสดีครับกับผม NonKung ครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลย <coughs> ต่อคลิปที่แล้วเลย ซึ่งผมน่าเดี๋ยวขอครับของอย่างหนึ่งก่อน อืมซึ่งในครั้งนี้ผมก็จะมา ทำต่อให้เสร็จแล้วนี่ช่วงหลังไมค์เป็นไง ลำบากผมมาก แต่กูลืมทางขึ้นเออเจริญพร <coughs> ในช่วงมาผมได้ลองดูแล้วผมลองนับดูแล้วนะ มันไออันเนี้ยมันต้องเป็นเลขคู่นะไอ dropper เนี่ย พี่คราฟก็เมื่อกี้ มันต้องเป็นเลขคู่ คือถ้าหากออกเป็นเลขคี่ปุ๊บมัน item มันจะค้างอยู่ข้างในนั้นใช้เป็นเลขคู่ ต้องให้ item ไอพวกนี้เอามาเป็นเลขคู่ให้ได้เดี๋ยวต่อกัน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เหลือหนึ่งอันด้วย กูลืมเอา hopper มาด้วยเจริญพร เฮ้ยแล้วกูจะขึ้นยังไงวะ ไม่เป็นไร กูมีทางขึ้นสำรองเสมอ นี่ฮะทางขึ้นสำรองผมนี่ เออเสียเลือดหน่อยนึง นะแล้วก็ต่อตรงนี้ ตึ๊บอ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนในการเสียเลือดเอื้อ หนึ่งนะก็ต้องสโตนปากโอเค อืมแล้วก็ เนี่ยครับวางสลับสลับกันไปเงี้ยครับ อีกอันวะ กดชิปวางโอเคเนี่ย คือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงอันสุดท้ายเนี่ยมันต้องเป็น redstone torch มันต้องเป็น redstone torch เพื่อ ให้ไอเทมมันมันออกไปเลยมันจะได้ไม่ค้าง โอเคต่อไปในเรื่องของวงจรก็ลืมเอาของมาอีกแล้ว ก็ผมได้ลอง test ในนู้นในนั้นนี่ลอง test ดูหลายรอบแล้ว ว่ามันน่าจะได้หรืออาหารกูอยู่ไหน เอาละ ใช้ redstone comparator อันเดียวนะ ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้ เออแล้วก็ redstone ธรรมดาอันนี้ ผมขุดพื้นที่เพิ่มนะเพราะว่าพื้นที่ไม่พอ เพราะว่ามาวัดจากตรงนี้เนี่ยมาทำอย่างเงี้ยวัดวัด วัดวัดเอาให้สวยๆหน่อยนี้แล้วกัน แล้วก็ต่อตรงนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ กดหนึ่งที่ ให้ไฟขึ้น แค่นี้แหละเสร็จละ จริงแค่นี้แหละเสร็จแล้ว ง่ายไหมบอกแล้ววงจรไอ้ไอ้ตัวส่งเนี่ยง่าย นะเห็นไหมโอเค ต่อไปเดี๋ยวผมขอมาทำอีกอันหนึ่งก่อน โอเค แล้วก็ต้องการ hopper อันหนึ่ง ซึ่งขอราคาแป๊บ เฮ้ย โอ้ย เนี่ยโอเค ไปนอนก่อน โอ้เจ็บคอ โอเค นี่ อันนี้เครื่องเผาอัตโนมัติผมใช่ไหม เครื่องเผาของหินนะ นี่ ผมต่อท่อมา จากหีบตรงนี้นะ เนี่ย เห็นไหม ต่อท่อหมด หมดพื้นนี่มา เพื่อมาทำตรงนี้ ซึ่งผมตั้งใจจะทำเป็นทางขึ้นอย่างนี้ ห้า หก โอเค แล้วก็ redstone torch สอง สาม โอเคเนี่ย ขั้นตอนต่อไป ขอขุดใต้นี้ไปแล้วกัน ไม่พอว่ะ เอ้ย ไม่พอไม่ได้ น่าจะจะทำแล้ว ต้องทำให้เสร็จ ซึ่งมันดินเข้าในนี้ ไม่ได้เข้านะ ซึ่งตรงนี้ผมตั้งใจแบบว่า ผมเอาหินมาเก็บไว้ในนี้ใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้กล่องประมาณกล่องท้ายๆนะ เพื่อที่จะได้หยิบหินไอ้ cobblestone เนี่ย ใส่ chest นี้แล้ววันนั้นก็ทำการขนส่ง มาตรงนี้เพื่อทำการเผาออกมาเป็น stone ทีหนึ่งอ่ะไงหลักการดี ขั้นตอนปัญหาที่ขั้นตอน เพราะว่าไม่มีทางลง เออ เดี๋ยวไปทำเพิ่มวันเผื่อไว้ ปึ๊บ อย่างนี้เลยปึ๊บ ปึ๊บ สโตนธรรมดากลัวๆมา นี่ไง เอ๊ะตรงนี้มันต่อไอ้นั่นพอดีก็อย่างนี้แล้วกัน กดหนึ่งทีเปิดไฟทึบทึบทึบ โอเค ปัญหาอยู่ที่ว่ากูจะเอาไอ้นี่ใส่ยังไง ปุ๊บ ถ้าหากเสียงหมาเห่าเข้าไมค์ก็ขอโทษด้วยกันนะ ถ้างั้น ตรงนี้ต้องขุดละ กูจะกบทำไมวะ ที่เชื่อว่าอันนี้ มันจะได้ป่าวะ ไม่ได้วะ โอ้อันนี้ยิ่งไม่ได้เลยวะ อ้าว เด้งขึ้นไปแล้วอีก อ๋ออ๋อโอเครอดไปดีนะยังไม่ได้ต่อตรงนี้ โอเค ผมว่าไม่ได้อะ นี่ถูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังคิดอยู่ว่าจะแบบยังไงดี อืมอันนี้ต้องต่อยาวหน่อย คือผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงทดสอบเลย ก็คือมันก็ไม่ไปนะโอเค งั้นก็หมายความว่ากูคงต้องหาทางอ้อมมันใช่ไหม เนี่ยแหละอ่ะ ไม่พอ ไม่เป็นไรกูก็ทำเพิ่ม น่าจะพอละ ปึ๊บอืม โอเค ตรงเนี้ยพูดเลยตรงเนี้ย ผมพูดเลยนะว่าผมคิดสด อ่ะเอาไอ้สัตว์ติดกล่อง อืมอึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ไม่ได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 ้ ฮะ ไปไหนแล้ววะ ตรงเนี้ยไม่ได้โอเค ออกเลยตรงเนี้ยทางเนี้ยผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยผมคิดสดจริงๆ เหมือนไอ้ที่บางเอ็กพีอ่ะ คือไอ้อันนั้นเนี่ยผมออกแบบไปแล้วผมออกแบบไปแล้วไงแล้วก็มาออกแบบซ้ำอีกทีหนึ่ง แต่ไอ้อันเนี้ย คือผมคิดสดเลยอ่ะ คือผมแค่ออกแบบตรงตรงเนี้ยเหมือนเดิมแต่ไอ้ทางวางเนี่ยผมคิดสด พอเปล่าวะ สี่สามโอเคพอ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  มันต้องเลี้ยวหักศอกหน่อย แอบไว้หน่อย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกบ น่าใช้ได้แล้วมั้ง ดินแหว่งว่ะ นี่ไง อืม กบไปเลย ปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเค อ้าวแล้วกูขึ้นยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง แอบไว้ได้แอบ แอบไว้หน่อยจะเนียนๆ นั่นเองนะ กันตัวอะไรเกิดอึ๊บ จะมีตัวอะไรเกิดวะสองบล็อกเนี่ย ถามว่ามีตัวอะไรเกิดเนาะแมงมุมเกิดแน่ๆสองบล็อกเนี่ยอืม อ่าแล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ย ปูอีกชั้นหนึ่งอ่า perfect ใส่ต้องขยายเกาะด้วย โอ้ยอย่างเนียนเดี๋ยวตรงนี้ต้องหาอะไรมากบ ยังมีดินเหลืออีกไหม สี่อันหนึ่งเหรอ เฮ้ยเนียนนะ ดูดีแล้วเนียนดีนะ ทำไมกูลื่นๆวะ เฮ้ มีดินอีกไหมวะ ดูข้างบนแป๊บ นอนกัน เดี๋ยวข้างบนเนี่ยจะคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนเป็นห้องอะไรดี นี่ไงเออไม่มันโหล อืม โอเค อืม ลืมไป ตอนนี้อารมณ์ผมเหมือนผมมาใช้ชีวิตอยู่ในไอแลนด์น่ะ <laughs> กลัวการตกน้ำ ปูพื้นที่เกาะเพิ่มนะ โอเค อืม อ่ะโอเคพอนี้ก่อนแล้วกัน ได้แบบพอมีหินเหลืออะไรเนี่ยก็ได้ใส่อย่างนี้ได้เลย ลองดิ หินกำลังเดินทางมา อืมทำงานด้วย ทำงานโว้ย ต้องรอแววลาวาก่อนหินได้ทำไอ้นี่หินได้ทำงานโอเค เอ้ย โอ้โห เอ้ย โอ้โห เหี้ย เกือบ เออ นี่ผมยังไม่ได้มาอวดตรงนี้นี่ว่า อืม นี่ไง มีเหมือนกัน จะได้แบบยืนปล่อยตัวเล่นน้ำรอ อย่างน้อยคือก็มีอะไรทำอ่ะ <coughs> นี่ที่ปั๊มเนื้อซอมบี้ ตราบใดที่ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไอ้ที่ spawn monster เสือกไม่ทำงาน ดังนั้น เพื่อให้มันทำงานตลอดผมเลยต้องมาเล่นน้ำตรงนี้ โอเค อันนี้แหละ ถ้าหากเผลอกดคลิก อะไรวะ คลิกขวาวางลาวาแม่งฮาเลย เออ อืม ใส่พลังงาน คืออันเนี้ยวางได้ประมาณหลายถังได้เลยนะ ข้างล่างบ่อลาวาไปสำรวจแล้วบ่อลึก โอเค แค่นี้ก็เสร็จละ เอ่อ ทางเชื่อมมายังที่ต่อที่ดีดหิน เพื่อมายัง เอาไงดีวะ อธิบายไงดีวะ แล้วชื่อนี้คลิปนี้กูตั้ง ตั้งว่าอะไรวะ ตั้งชื่อว่า ที่สูบ ที่สูบของและ ที่สูบของและ ทางเชื่อมมายังคือ มาทางเชื่อมมายังที่เผาหิน เออ ตรงนี้ดีกว่า โอเค จบ จบคลิป จบคลิป มุมสวยๆ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันครับ ชอบช่วยกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย